ขอสวัสดีนะคะ วันนี้คือวันจันทร์ที่ 9 พฤษภาคม 2565 นะคะ ก็มาดูนะคะหลังจากที่ว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ไม่มีแสงแดด แทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกตลอดเลย ก็จะมีบ้าง ประมาณ 4-5 นาทีแล้วก็ไม่มีแดดเลยนะคะอย่างเงี้ยแต่ความมหัศจรรย์มันอยู่ที่ว่านี่ ตู้แผงโซลาร์เซลล์นะคะแบตเตอรี่นะก็ยัง ให้ใช้ไฟฟรีอยู่เลยนะคะ ยังสามารถมีประสิทธิภาพใช้ไฟฟรี ดูนะคะดูตอนนี้ ตอนเช้านะคะ ในเวลา6 โมงนะคะ ไม่มีแดดเนี่ย แผงโซลาร์เซลล์นะขยันมากๆเลยนะคะ ดู แผงโซลาร์เซลล์อยู่ข้างล่างนะคะ นี่ฮะข้างล่างตรงนี้ฮะนี่ฮะ นี่ฮะข้างล่าง อันนี้คือกลมๆนี้ไฟจากการไฟฟ้า ดูจากการโยงนะคะตอนนี้ยังใช้ไฟฟรีอยู่นะคะเส้นโยงมาที่แผง โซลาร์เซลล์มาที่แบตเตอรี่ต่างๆ นี้ตอนนี้เราใช้อยู่ในระบบโซลาร์เซลล์อยู่นะคะ ไฟฟรีก็ว่าได้เลยนะคะ ตัวกลมๆข้างบนก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคือเรายังไม่ได้ใช้ เราใช้ ของฟรีอยู่นะคะถ้ามันมีตัวโยงข้างบน ก็เป็น เราใช้ไฟจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ดู แต่ถ้ามันไม่มีแดดต่อไปนี้ก็ไม่แน่นะคะ ก็อาจจะใช้จากไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้นะคะ ฉะนั้น เรามาดูว่าจะทำยังไง ตอนนี้เรายังใช้อยู่นะคะ นี่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วก็ กาต้มน้ำไฟฟ้าแล้วก็เพิ่ง น้ำก็เพิ่งเดือดเสร็จไปเมื่อกี้นะคะ ดูแล้วก็ตู้เย็นนะคะตู้เย็นเราก็ใช้อยู่2เครื่องนะคะใช้ตลอดเลยนะคะ อันนี้ถอดไม่ได้เพราะว่ามันมี ของแช่เย็นอยู่ในนั้น มันต้องใช้ตลอดแล้วก็บางที แสงไฟฟ้าก็เปิดแอร์นะคะวันหยุดที่ผ่านมาก็เปิดแอร์บ้าง เพราะว่าอากาศมันก็มีร้อน ร้อนบางโอกาสนะคะแล้วก็กลางคืนก็เปิดไฟ 3 4 5 ดวง เพื่อให้ความสว่างกับบ้านนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ท้ายซอยสุดนะคะแล้วก็ยังใช้ไฟฟรีอยู่เลยนะคะยังไม่ได้ใช้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ ทุกท่าน อันนี้คือให้ท่านได้รับทราบนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีแสงแดดเลยอะไรทำไมมันไม่สามารถเก็บพลังงานมาให้เต็มที่กับการที่เราใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะ เพราะว่าดูนะ ถ้าไม่มีเนี่ย เราก็ ถ้าพึ่งพาตัวเองเราก็อาจจะมีการเผาถ่านไว้ใช้นะคะ ไว้ใช้กรณียามแบบนี้นะคะ ถ้าเราจะมีคอนเซปต์แบบพึ่งพาตัวเอง แต่ว่าสำหรับแสงคำฟ้าก็คือใช้ไปเลยนะคะ ใช้ไปเลย ไม่จำกัดนะคะ อย่างกระทะไฟฟ้าแล้วก็หม้อ นึ่งข้าว แล้วก็สามารถทำเป็น ทำแกงทำผักทำได้ทุกอย่างนะคะ หม้อตัวนี้นะคะซื้อมานะคะ แล้วก็ หม้อลมร้อนแล้วก็ได้อบอะไรทำไมครบวงจรเลยนะคะ ก็จะมีถ่านไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้นะคะ ไม่ได้ใช้ วันไหนขยันที่จะทำข้าวจี่เนี่ยก็จะใช้ถ่านข้าวจี่มันจะหอมไงคะโบราณแล้วก็จะตั้งยังไม่ทิ้งนะคะ ทุกท่าน ดูนะคะ ความมหัศจรรย์ของมันนะคะ ที่ผ่านมา2วันนี้ก็พิสูจน์ได้แล้วว่า แผง8แผงแล้วก็มาเก็บที่แบตเตอรี่200 วัตต์เนี่ย มันสามารถใช้ให้กับ วัสดุอุปกรณ์ ได้หลายอย่างแล้วก็ ไม่มีการตัดไปที่การไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคเลยนะคะ ยังใช้ไฟฟรีสำหรับหม้อบ้านของแสงคำฟ้านะคะ แล้วก็ปรับพฤติกรรมบางอย่าง อาจจะไม่ใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันมีวัตต์สูง จะมีกินกระแสสูงในกลางคืนนะคะ เรามากลับมาใช้ตอนกลางวัน เพื่อทำให้มัน มีแสงแดดมาพลังงานมาเก็บที่โซลาร์เซลล์เก็บแบตเตอรี่ทดแทนได้เร็วนะคะ แล้วก็ สามารถใช้ได้ตลอดนะคะ อันนี้ คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ ที่ผ่าน นี่นะคะ บ้านของน้องชายนะคะ อยู่ เข้าไปทางซอยข้างหน้านี่ค่ะห่างจากบ้านแสงคำฟ้า 170 เมตรนะคะเขาก็ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ทั้งบ้านนะคะ คือบ้านเขาเป็นร้านค้านะคะ ก็ ใช้วัสดุอุปกรณ์ตู้แช่ตู้เย็นอะไรเยอะแยะนะคะ คุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับบ้านน้องชายนะคะ แต่เขาจะใช้แผงเยอะ เพราะว่าเขาเป็นการร้านค้านะคะ ร้านค้าก็จะคำนวณของเขานะคะ ช่างเอทำได้นะคะ ก็จะเป็น YouTube ของเขานะคะ มาทำให้นะคะ ก็ เนื้อที่ ที่บ้านแสงคำฟ้าคือ3งานเคยที่บอกนะคะ ก็เป็นพ่อวิชัยก็ได้ เป็นมรดกให้นะคะ คุณพ่อก็เสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 2550 ตอนนี้ก็มีคุณแม่ อายุ 74 ต้อง อยู่ด้วยนะคะ แม่ก็ดีใจนะคะ ที่ใช้พลังงานฟรีใช้ พลังงานแสงแดดนี่แม่ก็ได้เรียนรู้ไปด้วย แม่ก็บอกว่า โอเคเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยเปิดแอร์ก็บ่นเปิดไฟฟ้าทิ้งไว้ก็บ่นเดี๋ยวนี้บ่นน้อยลงนะคะ เป็นธรรมชาติของคนแก่นะคะ ที่ว่ากลัวลูกจะเสียตังค์ ก็มันก็ happy ไป สำหรับแกอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือวันหยุดที่ผ่านมาแสงคำฟ้าก็ ปรับ ตรงนี้นะคะเอาหินมาลงเลียนแบบธรรมชาตินะคะทำให้ตรงนี้เป็นที่ร่มรื่นที่พักผ่อนนั่ง สมาธิก็ได้กลางคืนนะคะเพราะว่ามันไม่มีงูไม่มีหญ้ารก แสงฟ้าก็พยายามจะไม่เอาอะไรมาปลูกด้านข้างๆบ้านอะไรทำไมนะทำให้เป็นพื้นที่ที่มันดูสะอาดตานะคะทุกท่านดู นวดฝ่าเท้าได้นะคะนี่ฮะเป็นหินก็ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนฟ้าใสนะคะที่มีเมตตากับแสงคำฟ้าเอามาให้ถึงที่เลยนะคะ เป็นหินน้ำโขง มาไว้ นวดฝ่าเท้าเราทำให้มันดู เลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะดูนะคะ ดูแล้วก็ฝนตกมามันก็จะไม่ขัง ดูค่ะ จุดศูนย์รวมของ ร่างกายมันก็น่าจะอยู่ฝ่าเท้านะคะถ้าเรานวดมันก็ให้ระบบต่างๆระบบลำไส้ระบบ ขับถ่ายระบบอะไรมันดีขึ้นนะคะทุกท่าน ก็ได้ประโยชน์มากมายนะคะจากสิ่งที่เราทำ ดูค่ะสวยงามด้วย นะคะดู สวยงามดูดี ขอบคุณแสงแดดแม้แสงหน่อยเดียว แผงโซล่าเซลล์ก็ทำงานตู้อินเวอร์เตอร์ก็ประมวล ทุกสิ่งทุกอย่าง เก็บ ไปเป็นพลังงานมาไว้ที่แบตเตอรี่นะคะทุกท่านขยันมากๆเลยพอแต่มีแสงแดดขึ้นมาหน่อยเดียวนะเวลา6 โมงเช้าทุกท่านน่ะ ดูเนี่ยขุดบ่อก็เพิ่งขุดลงไปเพราะว่าที่ผ่านมามันขุดยังไม่ลึกพอเนื่องจากน้ำมันไหลมันขุดเอาน้ำออกไม่ทัน ที่ผ่านมามันหยุดนะคะเราก็เอาออกมาจนถึงก้นบ่อจนแบบไม่มีโคลนเลยนะคะแล้วก็สามารถ ปั่นน้ำขึ้นมาใช้นะ ได้หลายได้นานนะเป็นเกือบจะชั่วโมงเลยทุกท่าน เมื่อก่อนก็ได้5 นาทีก็ถือว่ามันหมดแล้วอย่างเงี้ยนะคะก็ เนี่ยค่ะ ความสุขความสุขความสุขหลายๆอย่างเนี่ยเพราะว่าเรามีพลังงานฟรีแล้วก็ต้องหาสิ่งต่างๆที่จะมา เพื่อที่จะมาดึงจากพลังงานฟรีที่มันมีล้นเหลือนะคะมาใช้ แล้วก็บริหารจัดการตรงนี้อาจจะมีงบประมาณบ้างนะคะแต่ต่อไปมันก็คือการพึ่งพาตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกนั่นเองนะคะทุกท่านแม้จะมีลมพายุลมแรงหรืออะไรต่างๆไฟฟ้ามันไม่มาแต่เราก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะคะเพราะเราก็ยังใช้พลังงานจาก แสงแดดพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะมา ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันของเราอยู่ดีนะคะแม้น้ำจะไม่มา น้ำจะขาดบ่อน้ำจะขาดที่กักเก็บ เพราะว่ามันใช้เยอะนะคะใช้ทั้งหมู่บ้าน เพราะการไฟฟ้าไม่ใช่ ก็ใช้ทั้งหมู่บ้านเลยนะคะมันก็มีกระทบกระเทือนกับบ้านของแสงคำฟ้าเลยนะคะ เพราะเราใช้น้ำบ่อของเราเอง แล้วก็เพียงพอนะคะ เพียงพอต่อการรดน้ำ ผักแล้วก็เอามาดื่ม แล้วก็มาทำเครื่องกรองไว้การลดขั้นตอนตัดทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าได้นะคะ ทั้งแก๊ส แล้วก็การดื่มน้ำแล้วก็ไม่ต้องซื้อเมื่อก่อนซื้อนะคะ ซื้อวันหนึ่งไม่รู้อาทิตย์หนึ่งนะประมาณ 5-6 แพ็คเลยนะคะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายจำนวนเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราก็มาใช้ในการอาบอะไร ทั้งสดชื่นทั้งอะไรเพราะเป็นน้ำจากธรรมชาติผ่านการกลั่นกรองจากหินดินทรายอะไรต่างๆนะคะ หลายชั้นหลายอะไรทำไมเป็นธรรมชาตินะคะจริงๆอ่ะ ค่ะทุกท่านดูบรรยากาศบ้านแสงคำฟ้า ขอบคุณคุณพ่อวิชัยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มอบสิ่งดีๆ มอบมรดก ตกทอดมา จนถึงแสงคำฟ้านะคะแสงฟ้าก็ได้มาบริหารจัดการในส่วนนี้ถ้าที่ทำได้แล้วก็มีความสุขนะคะความสุขสร้างได้ที่ตัวเราของเอง ค่ะทุกท่านดูคอนเซปต์ ความสุขสร้างได้ด้วยตัวเรา และก็แบบพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะฮะ ทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม รับชมคลิปของแสงคำฟ้านะคะ แสงคำฟ้าก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะหรือว่าจะพูดไม่ สะดุดอะไรทางทางต่างๆขออภัยนะคะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ